อต้อนรับสู่ช่อง Trythegamechannel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Astracraft นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดฟุตบอลนะครับผม ก็มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะสนุกแค่ไหนนะ ซึ่งเมื่อวานผมได้ stream ไป2ครั้งมั้ง ครั้งแรก stream เริ่มเกมนะ อีกครั้งนึงก็ stream part ที่2ต่อจากรอบแรกนะ โอเค โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็ได้เอามา เอาไงฮะ เอาไงดี อย่างนี้นะ เฮ้ย โอเคผมเป็นโกเองเอื้อผมเป็นโกไม่เห็นอะไรเลย ขยับมาข้างหน้าหน่อยอย่างนี้อย่างนี้ นี่ผมเป็นโกนะครับวันนี้ ผมไม่ถึงว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้ อ๋อรู้แล้ว แป๊บนึงนะ ลูกบอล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 เอามันออกไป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 อย่าไม่เอามันออกไป เอา no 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 มีกันไว้อย่ามันเข้ามาใจ ใครมัน เอาไงฮะ ลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลลูกบอล ลูกบอลไม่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 เอามันออกไป เอามันออกไป แป๊บหนึ่งนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เร็ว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  ได้แล้ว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 เฮ้ย ใครมันอยู่ในกูวะ ไม่ ไม่ อ้าวเอื้อ โอ้ไม่ทันว่ะ งั้นก็ งั้น เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะไปแล้วมันจะไปแล้วเดี๋ยวผมกลับไปตั้งโกแป๊บนึง เอ๊ะอะไรเนี่ย จะเป็นแมงมุมอยู่แล้วหรือว่าอะไร เดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็นครับท่านผู้ชมครับ ช่างเถอะ โอ้ ไปเลยลูกพ่อ เฮ้ยมันผ่านไปหลายนาทีแล้วนะเว้ย ไม่ไหวแล้ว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 เย็น โอ้เหี้ยไม่ได้อุ้ยโทษคำหยาบโทษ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  เออ ไว้มันห่างๆซะ เอื้อโอ้ไม่โดนเหี้ย No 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 เป็นแป๊บหนึ่งมานี้ ไม่ไหวแล้วนะ ลบกี้ของข้าพเจ้า โอ้ไม่ไม่ เอื้อเดี๋ยวอย่าแย่งกูสิ ไม่ได้อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง อย่าแย่ง จบเกม อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โห ให้ประเมินด้วยอ่ะ ขอไม่ประเมินแล้วกัน โอเคมาต่อกันอีกรอบหนึ่ง ปากเอ้าอยู่ใสเดี๋ยวเราผมไปเป็นโกด้วย มันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเป็นโกเท่าไหร่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเตะนะครับ เตะอย่างเดียว เตะแฟนนี่นะครับเตะบ่อย ลูกบอลอยู่ใสอ๋อลูกบอลอยู่นู่น นี่ยิงไปเลยปั้งโดนด้วย เอ๊ะ เอื้อกัน ตัวเล็กๆลูกบอลลูกบอล ลูกบอล อีกนัดสิ เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าไม่ เอื้อผมกันอีกลูกหนึ่งแล้วเอื้อ โอเคโอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆกันนะใจเย็นๆกันนะ แล้วมันยังไงล่ะ เอื้อปาก ทำอะไรเนี่ย เตะเตะอื้อหือเกมมันเล่นยากจังวะ เฮ้ย ไม่ อย่าพึ่ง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 แป๊บนึงอย่าพึ่งแล้วใครบอกอะไรตอนนี้เฮ้ย บอกว่าอย่าพึ่ง บอกว่า อย่าพึ่งเออยิงไม่โดนด้วยโอ้โห แป๊บนึงนะ ขอแก้ไขอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่ผมลืมปิดทุกรอบเลยไม่รู้ทำไม โอ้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  โอ้เฮ้ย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  ไม่ไม่ แป๊บนึงนะกลับเข้าโกก่อน กลับเข้าโกก่อน เอื้อเดี๋ยวติดท่านผู้ชมติดผมติดเอื้อ เอาไปเลย อ้าวไม่โดน วืด ผมวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมผมวิ่งมาทำไม เฮ้เกมมันก็ไม่ได้ดันนะรอบละ 4-5 นาทีนะ แล้วใครมันเล่นแย่งโกกันทำไมเนี่ย ผมเล็งผิดอีกแล้ว เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเอื้อ ไม่ ไม่โอ้เพื่อน เตะออกไปหนึ่งรอบ โอ้ยโอ้ยมันจะขวางทำไม มันจะขวางทำไม เถียงแม่งเลย โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น Yes ชนะหนึ่งแต้ม
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เรา ใช่ไหมเราหรือเขา อ๋อฝ่ายฉันชนะ โอ้ไม่ผมลืมว่าผมหน้าที่อยู่ตรงไหน ไม่ต้องหรอกมั้ง ไปจุดประทัดเล่นรอเลยดีกว่า จบเกม สิวๆว่ะครับโอ้โหตีเหรียญมาเพิ่มด้วยผมไม่รู้นะมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ ของมันดี เขาไม่ได้จ่าย นะ โอเคครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่น เกมฟุตบอลที่ดีที่สุดของผม ความเป็นจริงผม เพิ่งเล่นนะเพิ่งเล่นโหมดฟุตบอลครั้งแรกนี่ครั้งแรกนะกะจะลองไปเมื่อวานกันแต่คือขี้เกียจดูคลิปก็เลยดูวันนี้แล้วก็เล่นเลยดีกว่าง่ายดีนะก็รู้สึกว่าเกมค่อนข้างเล่น ยากพอสมควรเลยนะมันตัวละครเดินช้า ไปนิดเดียวเดี๋ยวเอาไว้ ครั้งหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมมาเล่นใหม่นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปหน้าจะเป็นโหมดอะไรก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้